เปิดเผยตัวเลขความเหลื่อมล้ำและความยากจนประเทศไทยประจำปี 2562 นะครับ เป็นตัวเลขจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เอาภาพรวมก่อนครับ เขาบอกว่าประเทศไทยมีสัดส่วนคนจนลดลงนะครับ จาก 6.7 ล้านคนในปี 2561 เหลืออยู่ที่ 4.3 ล้านคนในปี 2562 เท่ากับตอนนี้เรามีคนจนเนี่ยประมาณ 6.24% ครับ จังหวัดที่มีคนจนสูงที่สุด 3 อันดับแรกได้แก่ ปัตตานี นราธิวาส แม่ฮ่องสอนครับ ส่วนจังหวัดที่มีคนจนน้อยที่สุด 3 อันดับแรกคือนนทบุรี ปทุมธานี แล้วก็ภูเก็ตนะครับ จากรายงานพบว่าความแตกต่างระหว่างรายได้ของประชากรที่มีฐานะทางเศรษฐกิจต่ำที่สุด และสูงสุดมีแนวโน้มลดลงจาก 34.8 เท่าในปี 2556 เหลือ 15.9 เท่าในปี 2562 ฐานะทางเศรษฐกิจต่ำสุดรายได้เฉลี่ยคนไทย 2,049 บาทต่อเดือน สูงที่สุดรายได้เฉลี่ย 32,663 บาทต่อเดือนครับ